ธรรมะในชีวิตประจำวัน เรื่องอุปนิสัย เขามีอุปนิสัยเป็นคนชอบกินอาหารพื้นเมือง เขามีอุปนิสัยเป็นคนพูดช้า เขามีอุปนิสัยเป็นคนมีเหตุมีผล เขามีอุปนิสัยเป็นคนชอบท่องเที่ยวคนเดียว เขามีอุปนิสัยเป็นคนเจ้าระเบียบตรงต่อเวลา เขามีอุปนิสัยเป็นคนกินง่ายนอนง่าย เขามีอุปนิสัยเป็นคนชอบดูกีฬามากกว่าเล่นกีฬา เขามีอุปนิสัยเป็นคนรักครอบครัว เขามีอุปนิสัยเป็นคนหน้าใหญ่ใจโต เราไม่สามารถ